8 มกราคม 2569 7 มกราคม 2569
มีใครครอบครอง น้องเป็นนางรอง เหมือนชื่ออำเภอหรือไอ ขอบคุณพี่นัทค่ะ รถเหมือนชื่ออำเภอ ขอบคุณพี่นัทค่ะ รถเหมือนชื่ออำเภอ ขอบคุณพี่นัทค่ะ รถ
เหนือเหม็นไม่มีเหม็น ให้ผมทำไง ก็ไปอ่านมันมีอะไร
สปอนเซอร์
ได้ สปอนเซอร์น้อยที่โมยอ่านไม่เกี่ยว
เจอนักมวย เตรียมตัวเลยลูกเดี๋ยวยายจะเป็นผู้ฝึกสอน
อยากเห็นนักมวยฝ่ายมาพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวจะมาแล้ว
มีโฆษกมีกรรมการเดินทางมาจากต่างประเทศ
นี่ดวงอาทิตย์ขึ้น ที่บ้านอีต่องนะ ทองผาภูมิกาญจนบุรี เช้าวันที่ 2 มกราคม 2569 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยดูในกล้องเห็นเป็นดวงแล้วอะ กดถ่ายพอดิ นี่ อันนี้มันเปิดมันวิดีโออยู่นะ กดถ่ายเฉยๆต้องถอยหลังไปก่อนวะ เขาถ่ายกล้องหน้ามันไม่เห็นดวงอาทิตย์ เห็นป่ะ กดถ่าย
ที่วิดีโออยู่
ก็วิดีโออยู่แล้ว กดตรงที่มันถ่ายได้ไง ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายรูปด้วย อ่ะลองปิดวิดีโอแล้วเปิดใหม่เนี่ย
เห็นดวงอาทิตย์อะ
เห็นไหมอ่ะ
ดวงอาทิตย์ก็ไม่เห็นพ่อ
อนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรี ที่เนินช้างศึก บ้านอีต่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นี่ ที่เครื่องบินตกอ่ะ คอปเตอร์ตกเสียชีวิต 9 คนที่แก่งกระจานอะเมื่อปี 54
พี่เองนะเพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบินเนี่ย
เข้าสิอร่อยเลยแหละจะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะอ้าปากอีกจ้ะกว้างๆอ้าอีกอ้าอีกจ้ะอ้าอีกเลยอ้า